แอสเสท เวิรด์ คอร์ปอเรชั่น จับมือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เสริมความแกร่งอุตสาหกรรมไทยผ่านโครงการ เอ อี ซี Trade Center พันทิพย์ Wholesale Destination สนับสนุนผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ด้วยพื้นที่แสดงสินค้าฟรี หก เดือน เชื่อมโยงแพลตฟอร์มธุรกิจจากออนไลน์สู่หน้าร้านจริง เสริมศักยภาพในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศครบวงจร โดยบริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน หรือ เอ ดับเบิลยู ซี ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของไทย ที่มุ่งเน้นตอบสนองไลฟ์สไตล์แบบครบวงจร ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอท สนับสนุนผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไทยผ่านโครงการ เอ ซี Trade Center พันทิพย์ Wholesale Destination ศูนย์กลางการค้าส่งใจกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการอุตสาหกรรมไทย ด้วยการเชื่อมโยงแพลตฟอร์ม e-business และร้านค้าออนไลน์ของสอท สู่หน้าร้านจริง บนพื้นที่ของ เอ ซี Trade Center ผลักดันกลไกการพัฒนาในภาคอุตสาหกรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่องเสริมสร้างความเข้มแข็ง และยกระดับอุตสาหกรรมไทย ให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดสากลอย่างแข็งแกร่ง โดยนางวรภาไตรโสรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน พร้อมด้วยนายสุพันธ์มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เป็นผู้ลงนามความร่วมมือในครั้งนี้